สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะฮะคนข่าวกทมนะครับมานั่งอยู่ที่ร้านน้องเบียร์เนื้อตุ๋นนะครับก็แม่ติ๊กนะฮะอ่าก็มาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาร่วมโปรโมทร้านนะฮะวันนี้คนข่าวกทมก็ขออนุญาตนะครับ
จ้ะ ฮะ
ให้แม่ติ๊กแนะนำด้วยนะครับว่า เนื้อนะครับชุดไหนที่มีราคาเท่าไหร่ที่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครสามารถที่จะมานั่งกินกันได้นะฮะอ่ะ
โอเค
อยู่ชุดนี้เท่าไหร่ฮะ
อ่าอันนี้น่องลายสะดุ้งหรือสดสะดุ้งนะฮะหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อ่ะ โอ้โห หนึ่งร้อยบาทครับท่านผู้ชมนะฮะอันนี้นะครับแม่ติ๊ก
จ้า อันนี้ไซส์สองร้อยนะฮะไซส์สองร้อย
โอ้โหนะครับ นุ่มๆเลยนะฮะ นี่นะครับเนื้อนุ่มๆนะฮะโอ้โหแล้วจานนี้ครับสองจานนี้ฮะ
อ่ะอันนี้อันนี้จะเป็นชุดหม้อไฟสามร้อยนะคะสามร้อยสามจานสามร้อย
โอ้โห นะฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับน่ากินมากนะครับแล้วก็แถมหม้อไฟด้วยใช่ไหมฮะโอ้โหร้อนๆนะครับอ่าร้านอยู่ที่ไหนครับแม่ติ๊ก
ใช่แต่หม้อไฟ ร้านอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะอ่า
เช็คอินมาเลยนะคะ
ใช่ครับผมนะฮะท่านที่ดูผ่านรายการนะครับสามารถที่จะมานะครับทานได้นะครับแล้วก็บอกแม่ติ๊กได้เลยนะครับนะฮะ
อ่าอ่าได้ได้ได้แถมเลยไหม
นะครับ อ่า
อ่ะแถมเลยแถมเลยสะดุ้งฟรีเลยนะโอเค
แถม นะฮะ เออนะครับผมอ่ะ
สะดุ้งฟรีหนึ่งเลยนะคะ
ครับผมนะฮะให้บอกผ่านรายการนะครับก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแม่ติ๊กนะครับที่มาแนะนำอาหารอร่อยอร่อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
อ่า